รู้เลยรักมากแค่ไหน เผยคำพูดเวียร์ใช้เรียกวิกกี้ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายเรียกได้ว่าทำเอาโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังคุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ได้เผยภาพพร้อมลูกชายและแฟนสาวที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันพร้อมสวมกอดพูดคุยกันอย่างสนิทสนมพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Love you all ต่อมาเพื่อนสนิทหนุ่มเวียร์อย่างนัทอติรุธก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องแต่งงานโดยได้เผยว่าไม่ปฏิเสธว่าซุปตามาดเข้มเตรียมเข้าพิธีงานวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการชื่อวิกกี้กลางเดือนกรกฎาคมนี้แต่อยากให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่าเชื่อว่าไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วนัทยังบอกด้วยว่าในสายตาคู่นี้น่ารักมากชมวิกกี้นิสัยดีเรียนเก่งพูดได้หลายภาษาและยังออกปากเวียร์คลั่งรักแถมคุณแม่ของเวียร์ก็ไฟเขียวซึ่งทริปที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวของเวียร์ที่เห็นในรูปนั้นยังได้เห็นโมเมนต์วิกกี้ดูแลคุณแม่ดีสุดๆย้ำชัดถ้าพี่ชายจะมีข่าวดีจริงก็ดีใจด้วยมากๆเพราะถึงวัยเหมาะสมที่จะมีครอบครัวแล้วล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน IG Story เป็นภาพอาหารทานง่ายๆคล้ายแซนด์วิชซึ่งหลายคนคาดว่าเป็นฝีมือของหวานใจวิกกี้หรือเปล่าโดยพระเอกหนุ่มยังได้เขียนแคปชั่นแปะเอาไว้ว่า Thanks baby.